Hi, I'm Zim and you are watching เด็กไทยไกลบ้าน สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเด็กไทยไกลบ้านค่ะสำหรับวันนี้นะคะซีมก็มารีวิวอีกแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้พิเศษมากๆเลย เป็นรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เป็นของเด็กไทยไกลบ้านเองนะคะ ก็คือ PlanPlearn by เด็กไทยไกลบ้านค่ะ มันก็คือ planner นะคะ หรือว่าสมุดปฏิทิน ซึ่งซีมเนี่ยก็ได้ทำออกมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบโฆษณาอะไรขนาดนั้น ทีนี้มีน้องคนนึงเขาแบบมาขอหลายรอบแล้วว่าให้รีวิวให้หน่อย อยากได้ planner ราคาถูกแล้วก็ PlanPlearn ของเราเนี่ยแค่ 159 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้จะมารีวิวให้ดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูที่ตัวเล่มกันก่อนเลยดีกว่านะคะ PlanPlearn เนี่ยเป็น planner ขนาด A5 นะคะ หรือว่าครึ่ง A4 นั่นเอง หน้าปกจะเป็นแบบกระดาษสีน้ำตาลอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสันห่วงนะคะ ด้านในมีอยู่ทั้งหมด 120 หน้าหรือว่า 60 แผ่นสำหรับใช้ทั้งหมด 6 เดือนนะคะ เปิดไปปั๊บก็จะมีเขียนว่า this PlanPlearn belongs to จุดๆๆตรงนี้ก็เอาไว้เขียนชื่อเนาะสำหรับแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีเป็น quote อยู่นะคะ ก็คือเป็นเหมือนแบบคำคมให้แรงบันดาลใจอะค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็น goals หรือว่าเป้าหมาย แล้วก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ เอาไว้สำหรับเขียนแบบวาดรูปหรือว่าเขียนเป็นอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยว่าเราจะเอาไปใช้ยังไง และอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ to do list ซึ่งเป็นคล้ายๆเป้าหมายของเดือนนี้ค่ะ ที่น้องๆอยากจะเขียนไว้นะคะ หน้าที่เป็นเหมือนสมุดปฏิทินเนาะซึ่งทุกคนก็คงจะคุ้นชินกันอยู่แล้ว เพราะว่า planner เล่มไหนๆก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งสำหรับของซีมเนี่ยความพิเศษมันอยู่ที่ว่ามันจะไม่มีวันที่มาให้แล้วทำให้เราสามารถเริ่มใช้เดือนไหนก็ได้นะคะ เริ่มใช้ตอนไหนของเดือนก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้านบนนี้จะเป็นรูปแบบขนนกเนาะเพราะว่าพี่ซิมชอบดีไซน์นี้ ด้านนี้ก็จะเป็นช่องว่างให้ใส่โน้ตนะคะ ทั้งหมด 7 วัน แล้วก็ข้างบนนี้ก็สามารถเขียนเองได้ว่าเดือนอะไรยังไงนะคะ ตัวที่เป็น weekly planner เอาไว้เขียนว่าแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละวันเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะมีเป็นจุด 3 จุดตรงนี้ ซึ่งไม่ได้เขียนอะไรไว้ให้นะคะ เราก็อาจจะเขียนว่าเป็น Monday Tuesday หรือว่าเป็นวันที่อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เลย ก็จะเริ่มใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งในเดือนหนึ่งเนี่ยพี่จะให้มาทั้งหมด 5 สัปดาห์นะคะ เผื่อๆไว้ นี่เป็นอย่างนี้
2 3 4 แล้วก็ 5
เสร็จแล้วมันก็จะไปขึ้นเดือนใหม่ รูปแบบเหมือนกันก็คือจะมี quote มีหน้า goals กับ to do list แล้วก็ monthly plan แล้วก็แต่ละสัปดาห์แบบนี้นะคะ ทั้งหมด 6 เดือนด้วยกัน นี่เอาให้ดูเป็น quote ของแต่ละเดือนเนาะ You get what you work for, not what you wish for. Mistakes are proof that you are trying ก็จะเป็น quote ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแบบซิมชอบก็เลยเอามาใช้เป็นเหมือนกับว่าสร้างแรงบันดาลใจของแต่ละเดือนนะคะ พอทีนี้พอหมด 6 เดือนแล้วเนี่ย ก็จะมี to do list อีกเยอะเลยประมาณ 10 หน้าได้นะคะ เอาไว้แบบเผื่อมีใครมีโปรเจกต์หรือมีงานที่จะต้องทำอะไรอย่างนี้ก็เขียนว่าคืออะไร ถ้าทำเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็มี deadline เขียนให้ตรงนี้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น หน้าว่างๆ เป็นจุดๆๆๆเฉยๆนะคะ เอาไว้สำหรับเวลาเขียนโน้ต อาจารย์สั่งงานหรือเพื่อนบอกให้ทำอะไรแล้วแบบไม่มีที่จดก็มาจดด้านหลังนี้ได้นะคะ นี่ก็คือ PlanPlearn แบบเปล่าๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวซิมจะเอามาให้ดู PlanPlearn ที่ซิมกำลังใช้อยู่นะคะ สาเหตุหนึ่งว่าทำไมซิมถึงรีวิวช้า เพราะว่าใช้งานอยู่เพื่อที่จะทดลองสินค้าเอง แล้วก็เลยแบบจะได้ดูว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง work ไหมแล้วก็จะได้มีตัวอย่างให้น้องๆดูกันด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะเยินกว่าของใหม่นิดนึง มันจะแบบมีความแบบ โป่ง <laughs> เปิดไปปั๊บแล้วก็เขียนชื่อไว้อย่างที่บอก แล้วก็นี่ จำได้ไหมของหน้าที่แล้วที่เราให้ดูกัน พี่บอกว่าตรงนี้เอาไว้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งพี่ซีมก็เอาไว้สำหรับ track อย่างเช่น อันนี้จะเป็น track ว่าดูว่า YouTube โพสต์ได้กี่วิดีโอแล้ว อันนี้จะ track การออกกำลังกาย ซึ่งเดือนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย แล้วก็อันนี้จะ track การเขียน diary นะคะ อันนี้ก็เป็น to do list ที่พี่อยากจะทำ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป้าหมายการเก็บเงิน แล้วก็เป้าหมายการแบบว่าหารายได้พิเศษ ซึ่งพี่ต้องการจะทำให้ได้ทุกเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น color code คล้ายๆกันระบบเดียวกันกับ planner อันเก่าที่พี่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูรีวิวก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์มาให้เนอะแล้วก็ตรงโน้ตเนี่ยพี่ตักจดไว้ว่ารายได้พิเศษที่ได้มาเนี่ยมันมีจากทางไหนบ้าง มีน้องคนไหนมาแบบมาเรียน Skype กับพี่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแต่ละสัปดาห์นะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ให้เขียนให้วาดรูปเยอะเลย นี่เสร็จแล้วสำหรับเดือนนี้เนี่ยพี่ใช้ไปแค่ 4 สัปดาห์ พี่ก็เลยไปเอากระดาษแบบเป็นตารางมาแปะไว้สำหรับเขียน YouTube Ideas วิดีโอที่พี่อยากทำนะคะ น้องก็สามารถแบบเอากระดาษเปล่ามาแปะแล้ววาดรูปหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ก็เป็นเดือนที่ 2 นะคะ ก็คล้ายๆกันเนาะ แต่จะมีแบบนี่จะเป็นสีแดงเยอะก็คือมีคนมาเรียน Skype เยอะนั่นเองนะคะ เดือนนี้ก็จะมีแบบหยุดใช้ไปบ้างนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้มีงานอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ ส่วนหน้านี้เป็นเดือนนี้ค่ะ คือเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งก็เพิ่งเริ่มไปนะคะ พี่ก็นี่แหละเหมือนเดิมใช้วิธีนี้ แต่ว่าจะเริ่มเห็นไหม prioritize เปลี่ยน อยากจะออกกำลังกายมากขึ้น พี่ก็มาเขียน exercise เป็นช่อง 2 แล้วก็วิดีโอ diary แล้วก็หนังสือที่อยากจะอ่านนะคะ ก็เอาไอเดียนี้ไปใช้กันได้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเป็นตารางงานว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้าง ส่วนด้านหลังเนี่ยซิมไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเห็นปะซิมมี to do list ของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยที่เป็นจุดๆตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นแบบจุดๆอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ซิมจะต้องทำในแต่ละวันซิมพบว่าตัวเองชอบแบบนี้มากกว่า แต่ว่าเพื่อนอีกคนนึงที่เอาไปใช้เนี่ยเขาชอบด้านหลังนี้มากกว่า ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเราจะชอบใช้แบบไหนเนาะก็เสร็จกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวให้ดูเปรียบเทียบกันเลยนะคะว่า PlanPlearn เนี่ยก่อนที่จะเอาไปใช้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วพอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันเนอะสำหรับวิธีการใช้งานของซีม ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยจะเอาไปใช้งานได้แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ แล้วแต่แนวที่ถนัดเลยสำหรับใครที่อยากได้ PlanPlearn เนี่ยก็ติดต่อกันมาได้ทาง LINE นะคะ ซึ่งซีมจะใส่รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ หรือว่าจะสั่งทางหลังไมค์จาก Facebook Page เด็กไทยไกลบ้านก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาดูเด็กไทยไกลบ้าน อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเด็กไทยไกลบ้านค่ะ Thanks for watching. See you later. Bye.